สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมมี วัตถุมงคล อีกหนึ่งรุ่น ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพ่อหลวงรเก้า โดยตรงอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำมากๆครับ นี่คือเหรียญ พระชัยหลังช้าง เหรียญนี้เกี่ยวข้องกับพ่อหลวงรเก้าอย่างไร คณะสงฆ์แห่งประเทศไทยเนี่ย ร่วมกัน จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมา เพื่อ ฉลอง พระชนมพรรษาครบห้ารอบ ในวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบของพ่อหลวงรเก้า ในวันที่ห้าธันวาปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยพ่อหลวงรเก้าเนี่ย จะ มีพระชนมพรรษาครบห้ารอบ ทางคณะสงฆ์เล็งเห็นแล้ว ห้ารอบวันที่ห้าเป็นเลขมงคลก็เลยร่วมกันจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมา ได้มีการนิมนต์เกจิอาจารย์แปดสิบรูป ร่วมพิธีเป็นพิธีระดับประเทศ ยกตัวอย่างที่ผมจำได้สัก สองสาม รูปแล้วกันนะครับหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเป็นต้นเกจิแห่งยุคทั้งนั้นแปดสิบรูปนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปเดินสนามนะครับพระรุ่นนี้ เจอทุกแผง แทบจะทุกแผงไปกี่ครั้งก็เจอ ไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่พอการเวลาผ่านไป พอคนเริ่มรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้มีความสำคัญอย่างไร คนที่รักศรัทธาพ่อหลวงรเก้าไม่เคยปล่อยผ่าน กลายเป็นว่าณปัจจุบันนะครับ ตามสนามพระเนี่ย ในหลายๆแผงเริ่มไม่เห็นแล้ว และบางทีไปเดินสนามก็ไม่เจอแล้ว พอเจอ ก็ไม่สวย หรือไม่ก็เจอเก๊เลย พระรุ่นใดก็ตามที่มีตัวเก๊ออกมา เป็นอันชัดเจนว่าพระรุ่นนั้นมีความนิยมเล่นหากันแน่นอน มาเรามาดูพระกัน เหรียญรุ่นนี้นะครับผมอยากจะให้จำหน้า จำหน้าพระให้แม่นๆเลยนะครับเพราะว่าตัวเก๊เนี่ย คนละหน้าเลยนะครับตัวเก๊นี่ไม่ใช่หน้านี้เลยนะครับคนละหน้ากันแบบชัดเจนเลยนะครับแยกง่ายเลยนะครับจำหน้าองค์พระให้แม่นๆนะครับนะ ดูความตื้นลึกหนาบาง ผิวพรรณ นะครับด้านล่างจะเขียนว่าพระชัยหลังช้างนี่แบบนี้ นะครับ ดูความเรียบร้อยนะครับของหูเหรียญ นี่ขอบเคิร์ฟ บัว อ่า พลิกด้านหลัง ครับหูเหรียญ เรียบร้อย ตัวหนังสือ เป็นแท่งคมชัด นี่ ตรงนี้จะเขียนว่าคณะสงฆ์ให้สร้าง ในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบอ่านี่นะครับ ความเรียบร้อยของเหรียญนะครับนี่คือถือว่าสภาพสวยเดิมนะครับขอบตัดนะครับตัดฉีกขาดครึ่งนะครับเอกลักษณ์ ของพระเหรียญ นี่ปีสามสิบ นะครับ อ่านี่นะครับจำหน้าพระให้แม่นๆนะครับให้แม่นๆนี่สภาพแบบนี้เนี่ย ก็หานับวันเริ่มหายากแล้วเริ่มหายากแล้วจริงๆนะครับแบบนี้ว่าหายากแล้วนะฮะ แบบนี้หายากกว่าอันนี้คือแบบว่าซีน ซองเดิมๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับ ยับแค่ซองแต่ข้างในองค์พระนี่โหยังสวยมากอยู่เลยนะครับดูนะยังมีสีส้มๆผิวส้มๆนี่แบบพระไม่เคยใช้นะครับเป็นพระที่พอรู้ว่า เกี่ยวเนื่องกับพ่อหลวงรเก้าเนี่ย ผมไม่ปล่อยผ่านเลยนะครับผม เจอราคาถูกใจนะครับจัดตลอดนะครับจัดตลอดนะครับโอเค และที่สำคัญคือ สามารถบูชาติดเป็นเคล็ดได้ว่าพระชัยนะครับบูชาก็มีแต่ชัยมีแต่ชนะนั่นเองนะครับโอเคขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามกดถูกใจ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ